ผีกระสือผีกระสือ เขาบอกว่าผีกระสือ
แต่มันยังไม่มืดเลยนะทำไมรีบมาจังเลย
ลมก็แรง แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
พี่แสงคะ วันนี้นะเราอ่ะจะต้องตีแบดออกกำลังกายให้ burn แคลอรี่
หืมจะมาอยากออกอะไรวันนี้ฮะ
อุ้ยก็เมื่อวานอ่ะกินทุเรียนตั้งหกเจ็ดภูแน่
ทุเรียนหกเจ็ดภู
อืม
กับข้าวอีกสองกะละมัง
เฮ้ย กุ๊กกุ๊กหรือว่าแพนด้าคะ
จะมีใครอีกล่ะที่กินเยอะแบบเนี้ย
อุ้ยก็ช่วงเนี้ยมันหิวมากๆเลยอ่ะ เนี่ยก็เลยต้องชวนมาออกกำลังกายอย่างเงี้ยแหละค่ะมาตีแบด
เล่นแค่นี้มันจะช่วยหรอ
ช่วยค่ะนี่วันนี้นะพี่แสงนะจะต้องตีให้ดีๆนะครั้งที่แล้วตีไปเจอเป็ดอะไม่โอเคเลยนะ
ก็ไม่ระวังเองอะงั้นวันนี้ก็รับลูกพี่ให้ได้แล้วกัน
โอเคไปเฮ้ยแต่บรรยากาศก็แบบอึมครึมนิดนึงนะคะ เหมือนฝนจะตกฟ้าจะร้องไงไม่รู้
เราเราเรารีบเล่นเรารีบกลับดีกว่า
เรารีบเล่นโอเคไป รอบนี้ต้องเบิร์นอ่ะตรงนี้ตรงนี้เลยละกัน อ่ะ อ่ะเลย
โอ้ ลูกแรกก็ไม่ได้แล้ว
เอาไป อ้า โอ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ พี่แสงมาเร็วมาเร็ว อะไร
ตัวเจอตัวอะไรเหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ กูได้กลิ่นตรงนั้นอะ มันกลิ่นเหมือนผักผลไม้
อือหือ แต่ทำไมไม่ได้กินขี้หมา
เฮ้ยไม่ได้เหยียบนะ เฮ้ยแต่กูกูได้กลิ่น เฮ้ยมันเหมือนผัดกะเพราเลยอะ
ผัดกะเพรา
อืม
ในสวนสาธารณะ
อืมใครจะมาทำกูกูอยากกินผัดกะเพราอะค่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูดีกว่าไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เรายังออกกำลังกายไม่ถึงสองนาทีเลยนะ
ไปดูก่อนหิวอีกละไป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 เร็วพี่แสงนี่นี่นี่
โอ้ย
นี่ เฮ้ย นี่แหละกินนี้เลย
ต้นอะไรเนี่ย
นี่คือต้นกระเพรา
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันเหมือนพุ่มไม้เลยอ่ะ
ไม่ใช่เนี่ยต้นกระเพราเนี่ยงั้นเก็บ
อืม
กระเพราสีนี้แล้วกัน
หรือว่า
ผสมไปเลย
เก็บไปทั้งสองอันเลย
ใช่เก็บไปทั้งสองอันเลยโอเค
แล้วจะใส่ในไหนอ่ะ
นี่นี่พี่แสงเอาต้นนี้ อ่ะอ่ะเก็บไปเก็บไปก่อน
เราถอนต้นมันไปเลยไม่ได้เหรอ
นี่ อุ้ยไม่ได้ค่ะเดี๋ยวโดนคนบน เฮ้ย ทำไมจู่ๆลมแรงคะ
เฮ้ยดูดิ ต้นไม้สั่นไหวหมดเลยอะ
รู้ว่าฝนจะตก
เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะคุณ อะไรคะอะไรคะ
อะไร
ตรงนู้นมีผี
ฮะมีอีอี
ผี ผีผี
ผี
พอพอพึ่งหรือว่าหอหีบคะ
พอเพื่อน
ผี ผี
ไปแล้ว
ตรงเนี้ย อ้าวเดี๋ยวนะ อ้าวไปแล้วไปแล้วอ้าวไปเร็วมากเลยเดี๋ยวนะคะ
เขาจะรีบไปไหนรู้ผีรู้ อะไรกันแน่เนี่ย
เขาบอกว่า ผี
ค่ะค่ะค่ะคือ
ขาขือ
เออ
เดี๋ยวนะคะ
ผีก็คือ
ผีกาขือ
ผีผี
อืม
ผีมะเขือ
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนะคะ
แถวนี้ไม่มีต้นมะเขือนะ
เดี๋ยวลองกอภาพ
ผีกระสือผีกระสือผีกระสือ
เขาบอกว่าผีกระสือ
แต่มันยังไม่มืดเลยนะทำไมรีบมาจังเลย
จู่ๆลมก็แรง พี่แสง
รู้ว่าจะเป็นของจริงอะ
เป็นผีกระสือของจริง อยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แสงไปไหนอะ
พี่
เฮ้ยเรา
เก็บมาพี่แสงเก็บไหม
เรามีกันตั้งหลายคนน่ะ
อ๋อ
ไปพิสูจน์ดีกว่าไหมล่ะ
ตั้งหลายคน
พิสูจน์
เออ
แล้วจู่ๆลมก็แรง
เหรอ
เผื่อได้เจอของจริงเขาเนี่ยดูดิยังสว่างอยู่นะ
แล้ว
แล้ว
ถ้าเราจับภาพได้อะเอาภาพไปขายให้นาซาโอ้โหรวยเละได้เลย
จริงเฮ้ยทุกคน พี่แสงงั้นเนี่ยเราอะไปตามล่ากระสือกันดีกว่า
พี่พี่ไม่ค่อยอยากไปเลยอะ
หืมไปเถอะค่ะพี่แสงไป
ทางนู้นเหรอ
โอ้เนี่ยเรามีอาวุธนะคะถ้าเราเจอผีกระสือเราก็ล้อมจับแล้วเราก็เอาอันนี้ตีตีตีเลย
งั้นกุ๊กกุ๊กนำ
เออ
เราก็ตีให้เด้งไปเด้งมาเลย
เด้งไปเด้งมาเป็นลูกแบตเลยโอ้โอเค
ตีเหมือนลูกแบดเลย
ไปสิ
ตามมานะคะพี่แสง ทำไมมันจู่ๆมันก็ร้อนเราจะเจอผีกะไหม
อะไรอะไร
อะไร มีคนจับแขน
ก็พี่นี่ไงจับอยู่เนี่ย
ข้างนี้ข้างขวา
เอา
เอ้า
อืม
โอ้ยตกใจหมดเลยอะ
ใบไม้
ผีแลบลาบ
ใบไม้ ใบไม้แตะแขนก็กลัวแล้วพี่แสง
โอ้
โอ้ยทำเป็นใจกล้า มาพิสูจน์
ทำไมเป็นเดินนำเรา
ตอนนั้นมีไฟแวบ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 เลยพี่กุ๊กกุ๊ก
อะไรอะ จริงด้วยพี่แสงนั่นมัน
ไปดูใกล้ๆอีกนิดนึงได้ไหม
น่ะมีดวงไฟแวบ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 ตัวนู้นน่ะ
นั่นมัน
แต่แต่มันคุ้นๆไหมอะ
เฮ้ยดวงไฟสีแดง
ก็เท่ากับว่าเป็นดวงไฟของ
ผีกระสือเหรอ
ทำไงดีอะ
เดี๋ยวนะทำยังไงทำยังไงเดี๋ยวนะ
อยู่ปิกาจู
ผีกระสือ
อ๋อผีกระสือ
เดี๋ยวนึกก่อนนึกก่อนเดี๋ยวนะเรามี
เรามีอาวุธนะ
อ๋อ นี่ ใบกะเพราไงคะเขาบอกว่ากระสือจะไม่ชอบอะไรที่มันกลิ่นฉุน
อืม
จริงเหรอ
เฮ้ยหรือว่ากระสืออ่ะมันกลัวโดนเอาไส้ไปผัดกะเพราไง
ใช่
เออจริงด้วย เฮ้ยงั้นเราต้องไปจับ
อ๋อ เอ๊ะเดี๋ยวนะ แต่แค่ใบแค่เนี่ยมันจะพอเหรอ
ไม่รู้สิก็เราก็มีอาวุธยังไง
อ๋อ
ไม้แบตไง
ไม้แบต
ถ้าลอยมาหาเราใช่ไหมแล้วก็ตีไปตีมาเหมือนลูกแบตไปเลย
อ๋อตบซ้าย
พี่คิดออกแล้วงั้น
ขวา
พี่จะล่อจากด้านหน้าแล้วน้องกูก็เข้าจากด้านหลังแล้วก็ตบเลย
โอเค
ไปเลย
ยา
อ้าว อะไรกัน
อ้าว อ้าว
ยายนะยาย
ยายเฮ้ย ยายยายยายกระสือยายสายยายสาย
ยาย ยายมาหาปลาเป็นอะไรเหรอลูก
ยายมาหาปลา
ยายมาจับปลายายสีผีสือไหน
ยาย ยายยายยายมาหาปลายายกินปลาดิบยายสาย
เออ
ไม่ใช่
แล้วแล้วยายแล้วยายชื่ออะไรอ่ะ
ยายทิพย์ยายมาหาปลาเป็นประจำเนี่ยลูก
ยายยายทิพย์เฮ้ยนี่มันก็กระสือทิพย์อะสิ ก็เมื่อกี้ ผู้ชายคนนั้นที่วิ่งไปโอ้ไม่ใช่ผู้ชายแล้วมั้ง
โอ้
วิ่งแต๋วขนาดนั้นเขาบอกว่าเจอกระสือ
เขาบอกว่า กระสือ
ไฟแดงๆเฮ้ย
เอ้า
ก็
มันไฟฉายของยายนี่ดิพี่กุ๊ก
อ้าว
อ้าว
แล้วทำไมต้องใช้สีแดงอะทำไมไม่ใช้สีขาวเหมือนคนทั่วไป
อ๋อไฟสีแดงเนี่ยลูกมันคือยายทำเหมือนทหารเลยเนี่ยมาจับปลาเนี่ยมันไม่แยงตา
ยายซับซ้อนเนาะ
โอ้ซับซ้อนซ่อนเงินมากเลยค่ะ
โอ้
เอ่อยายสายเอ้ยยายทิพย์
ค่ะ
เฮ้ยแน่ใจใช่ไหมคะงั้นเอากะเพราไปดมค่ะ
โอ้ยก็ทำได้อยู่แล้วลูก หอม
โอ้ยเนี่ยก็คงปลอดภัยค่ะ
เอ้า แสดงว่าไม่ใช่ผีกระสือสิพี่กุ๊ก
ไม่ใช่ผีกระสือ
คนเฒ่าคนแก่บอกว่าถ้าเป็นกระสือเนี่ยไฟจะเป็นสีเขียวถ้าสีแดงเนี่ยไม่ใช่
อ๋อ
อ่า
สีเขียว
มันเป็นตั้งแต่สมัยยายเด็กๆแล้ว
อ๋อ
แสดงว่ายายต้องเคยเจอ
ค่ะ
อะไรอ่ะ โอ้ย
เฮ้ย
ตกเลยมาเลย
กระสือไฟสีเขียว
ยายยายเราจะเห็นภาพเลยอ่ะ
อ่า ค่ะ มีกระสือมีกระหันด้วยลูก
กระหัง
อืมผีโพงด้วย
อุ้ย
ผีหลายผีนะลูก้
โอ ค่ะ
และ
ยายทำไมผีมันเยอะจังเลยอ่ะ
เป็น เด็กๆอย่างนี้กลางค่ำกลางคืนจะไปไปไหนนะ ระวังเจอลูก
เนี่ยชอบชวนออกมานอกบ้าน
เออ
ก็กลางคืนมันมีของเล่นเยอะนี่คะ
ใช่มันมีผีเยอะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นรุ่นยายน่ะยิ่งเยอะกว่านี้นะนี่ยังดีนะมันมีไฟฟ้า
โอ้ค่ะ
เออมีอะไรหลายอย่างมันสว่างไสวแต่เมื่อก่อนมันมืด มันมีผีกระสือผีกระหังผีโพงมันชอบดมเสื้อผ้าผู้หญิงตอนกลางคืน
เฮ้ย
เอ้า เอ้า
เฮ้ย
ยายยายไปไหนอะ
ไปไหนอ่ะ
ยายโอ้ Fast and Furious ไปเร็วมาก
เอ้า
เออ
เดี๋ยวนะคะ
อยู่ๆยายก็เล่าค้างอย่างนี้แล้วยายก็ไปเลยอะ
โอ้นั่นน่ะสิยายเดี๋ยวนะคะ
อะไรเฮ้ย ทำไม ทำไม ต้นไม้หรือเปล่า
ใช่ ที่เมื่อกี้ที่ตกลงมา ไฟดวงสีเขียว เหมือนที่ยายบอกว่าเป็น
ไฟกระสือ run เอาพี่มาด้วย
ก็แก่สิ
run